พี่น้องทั้งหลายหาหน้าเข้าศีลเข้าธรรมนะ ที่อื่นหาที่ร่มเย็นไม่ได้นะ มีศีลธรรมเท่านั้นเป็นที่ร่มเย็นแก่จิตใจ วัตถุสิ่งของอะไรไม่ทำความเย็นใจให้เหมือนธรรมนะ ทำให้ความสงบเย็นใจได้สบายสบาย วัตถุเหล่านั้นเป็นเครื่องส่งเสริมพอเป็นความสะดวกสบายบ้างเล็กน้อย ร่างใหญ่ คือ <coughs> ความสุขความทุกข์มันจะมารวมที่ใจ ให้ปรับปรุงใจของเราให้ดี ด้วยศีลด้วยธรรม <coughs> นำอย่างอื่นมาปรับปรุงไม่ดี ไม่เกิดประโยชน์เอาศีลธรรมเข้าอบรมจิตใจ เพราะจิตใจนี่เวลาแสดงฤทธิ์ของง่ายเลย ได้ยินเลยพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านท่านเล่าอยู่วัดถ้ำสาริกา ที่ว่าจิตของท่านลงเพิ่มเลย แล้วก็มี ผีใหญ่คนหนึ่งแบกตะพองมาจะมาตีท่าน ก็เราก็เขียนแล้วในประวัติท่านนะ รบกันกับผีใหญ่ผีใหญ่น้อมถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วผีในบริเวณเขาบอกบทที่อยู่ในอำนาจของเขาปกครอง นครนายกนครราชสีมา ที่ไหนบ้างเขตนั่นแหละ ผีนี่เป็นผู้บังคับบัญชาในโรงผีทั้งหลาย บริษัทบริวาร ก็เข้ามาจะมาตีท่าน จิตท่านรวมเพิ่มลงไป ผีใหญ่แบกตะพองแบกตะบองใหญ่มาจะมาตี เทศนาว่าการสอนกันกับผี ผีก็เลยปลดอะไรเลยทิ้ง เด็กทอดใหญ่จะมาตีท่านลงปอบราบกราบท่านถวายตัวเป็นลูกศิษย์ แล้วบรรดาลูกผีทั้งหลายเหล่านี้อยู่ในบริเวณอำนาจของนิทางนั้นนครนายกนครราชสีมาและทางไหนบ้างทางนี้สระบุรี ที่ต่อกันนะ ผีนี่เป็นผู้ปกครองหมด เวลายอมรับแล้ว <coughs> เย็นใจสบายใจ เรื่องผีไม่มีปัญหาอะไรจะให้ชาวเกิดความขัดข้องอย่างนั้นอย่างนี้เพราะผีมีวิธีการต่างๆนะ อายเขาเล่าให้ฟัง เล่าให้ท่านฟัง พวกผีที่มีวิธีการต่างๆให้ขัดให้ข้องเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ได้นะ ที่พอผีได้ลงแล้วท่านบอกท่านไม่ต้องเกรงว่าจะเกิดอุปสรรคขัดข้องอะไรในตัวท่านเพราะผีมาทำไม่มี เขาถวายตัวเป็นลูกศิษย์แล้วว่า <laughs> เนี่ยฟังสิล่ะ แล้วที่จิตของท่าน ลงเพิ่มไปหมดเลยโลกธาตุว่างหมดเลย แล้วก็ได้ยินแต่ ท่านเล่าให้ฟังไม่เคยคิดเคยคาด หมดเวลาเราเป็นแล้วก็เป็นที่เราผือ ขึ้นไปเล่าให้ท่านฟังท่านรู้สึกเมตตาตื่นเต้นมากนะ เพราะเป็นเหมือนกันท่านว่าจิตเราโลกก็โลกแบบเดียวกันเพิ่มไปได้หมดเลย โลกธาตุว่างหมดเลย อัศจรรย์เกิดเหตุเกิดผลมาแล้ว ก็มาเล่าถวายท่าน ท่านก็รู้สึกมีความเมตตาตื่นเต้น กับความเป็นของเรา ที่มาทำอีก2-3 วันมาทำให้มันเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็น กลับไปหาท่านว่าที่มันไม่เป็นอย่างนั้นท่านดุฉันแหลกเลยมันเป็นบ้าดิ มันเป็นแล้วมันก็แล้วไปแล้วมันผ่านไปแล้วไปยุ่งมันอะไรมันจะเป็นไปก็เกิดขึ้นจากปัจจุบันอะไร มันจะเป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้นจากจิตภาวนา อย่าไปคาดไปคิดผิดทั้งเพอะไร แล้วก็ไม่ท่านดุ2-3 วันหลังก็จะทำให้เป็นอย่างนั้นอีกมันไม่เป็น มันจึงประกาศวิญญาณท่านดุท่านแหลกเลย ผมก็เป็นคนเดียวเท่านั้นแหละคือเป็นแบบเดียวกัน ท่านเล่าให้ฟังอยู่ที่อยู่ท่านสาริกาผีใหญ่มาตีท่านแต่เราไม่มีผีใหญ่ผีน้อยแล้ว เป็นที่แปลจิตมันโล่งเพิ่มไปว่างหมดเลย โล่งหมดเลยมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็พอใจ รู้สึกท่านเมตตาตื่นเต้นด้วยนะ ถ้าการเราได้ทำอีกว่าจะให้เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอากาศเรียนได้เลยท่านเลยดูออกท่านแหลกเลยมันเป็นบ้าแล้วเป็นแล้วมันก็แล้วไปแล้วมันเป็นอะไรมันจะเป็นมันก็เป็นปัจจุบันของมันแต่เราเป็นนี่เราคิดไม่เมื่อไรมันยังเป็นได้ท่านว่า มันจะเป็นมันก็เป็นของมันเองว่า อยู่ที่เราผือเป็นหนหนึ่งคล้ายคือกันกับหลวงปู่ บ้านเราเป็นที่ทำสาริกา พระราชมีผีใหญ่ว่า เราไม่มี ผีใหญ่ผีน้อยไม่มี แต่หลักการตั้งภาวนา เวลามันลงถึงแดนอัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆนะโลกนี่ว่างหมดเลย หมดเลย ให้มีต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศหมด ความว่างในครอบหมดเลย นะ นั่นแหละที่ว่าอัศจรรย์ จิตเราถึงแดนอัศจรรย์ถึงจริงๆ เราเคยเป็นแล้วคือพูดได้อย่างอาถรรพ์ชาติใจ เคยเป็น แต่ถ้ามันเป็นอะไรแล้วอย่าไปยึด เป็นแล้วมันผ่านไปแล้วให้ผ่านไปอย่าไปยึดมาเป็นอารมณ์ เวลาทำก็ให้ทำปัจจุบันมันจะขึ้นแบบนั้นหรือขึ้นแบบไหน มันจะขึ้นของมันเอง ก็เป็นอย่างนั้น แล้วปู่ว่าท่านพิสดารมากนะท่านเป็นนิสัยโพธิญาณ ท่านปรารถนาพุทธภูมิ จะเวลาจะ เข้าได้เข้าเข็มจิตจะหลุดจะพ้นไปเนี่ย อะไร สายพุทธภูมิผ่านเขาว่าถอยเสียแต่ถอยเสีย จากนั้นมาก็เลยของดเรื่องพุทธภูมิ ขอแรงแต่ความพ้นทุกข์อย่างเดียวก็พอว่า เพราะว่าแล้วจิตก็พุ่งเลยทะลุได้เลยแต่ พุทธภูมิ ขวางไว้ขวางไว้ พอจิตจะเข้าได้เข้าเข็มทีไร สายพุทธภูมิจะผ่านเข้ามาหรือสายพุทธภูมิแล้วก็ถอยจิต ถอยจิตทีนี้มันจะพ้นทุกข์เป็นกำลังกันว่า เอาละถึงจะเป็นพุทธภูมิไม่เป็นพุทธภูมิก็ขอความพ้นทุกข์อย่างเดียวแล้วพอท่าน ปล่อยคำอธิษฐาน เป็น พุทธภูมิจิตก็พุ่งเลย ท่านจะได้พ้นทุกข์ไปเพราะฉะนั้นลวดลายพุทธภูมิของท่านจึงมีอยู่ ความรู้ของท่านพิสดารมากทีเดียว ความรู้ทางด้านจิตตภาวนาพิสดารมากเลย ไม่ได้เหมือนเรานอกเราไปที่ไหนก็เห็นเขาเห็นเราเห็น ไม่เห็นเป็นของแปลกอะไรเลยเห็นอย่างนี้ ตาได้เวลาตาใจมันออกเห็นไม่เป็นอย่างนั้น เป็นเห็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นด้วยตาของเรานะให้เห็น แต่ใจมันไปเห็นหมด ไปรู้ไปเห็นและยอมรับด้วยละ ยอมรับ พวกเปรตพวกผีพวกสัตว์นรกวิจีมันก็เหมือนกับเราดู ไปดูเรือนจำนั่นก็เรือนจำแล้วนักโทษมันก็เห็นชัดๆปฏิเสธกันได้ยังไง พวกเปรตพวกผีมันก็แบบเดียวกัน เวลาไปเจอเขาแล้วก็ยอมรับความจริงความจริงมา อย่างที่แม่ชีแก้วแกเล่า แกพิจารณาบ้างนะ แล้วไปเห็นพวกผีที่ว่าดูพวกผี แล้วแต่ผีบ้านผี วงบริเวณของผีเสวยกรรม ไปเห็นแล้วก็มี พวกโกงขังก็มี เป็นโกงเป็นโกงโกงขัง แล้วก็ไปถามแล้วพวกนั้นก็อยู่สะดวกสบายแล้วพวกนี้ทำไมจึงต้องถูกขังเอาไว้ล่ะ จะไปถามเขาผีพวกจะพวกหนึ่งถูกขังไว้ล่ะ ไม่ออกมาเพ่นพ่าน หัวหน้าผีเขาก็บอกว่าผีเรานี่ผีอันธพาล ออกปล่อยไปไม่ได้ไปเพ่นพ่านนั่นฟังที่ละไปอาละวาดผีทั้งหลาย ให้รับความทุกข์ความลำบากเพราะผีเรานี่ไว้จึงต้องจับผีเรานี่มาขังเอาไว้ นี่ผีอันธพาลนี่แกแต่รูปแปลกๆนะ อยู่ท่าแม่แก้วเคยใครเคยได้ยินว่าอะไรอยู่ใน วงผีก็ยังมีผีอันธพาลยังมีเรือนจำผีอีก ขังผีไว้ ในเรือนจำพวกอันธพาล จะพิจารณามากเรื่องความรู้เลย แม่ชีแก้วพิจารณามากเลย เรื่องทายเราเนี่ยไม่ผิดไม่มีผิดเลย ก็วัดเขาอยู่ทางโน้น บ้านอยู่ตรงกลางวัดเราอยู่ทางโน้น เราจะไปไหนเราเป็นนิสัยของเราเราไม่เคยยุ่งกับใครจะไปไหนเราไปเลย พอเราไปทางโน้นปั๊บรู้แล้วล่ะไปแล้วนะวันนี้นะ ไปแล้วไปดูไปดูเห็นแต่กุฏิไปแล้ว เพราะว่ามาแล้วมาจริงๆอันนี้ไม่ผิดเลย จะถ่ายทั้งการออกทั้งการเข้าไม่มีผิด วันนี้มาถึงแล้วนะ ไปดูก็ถึงจริงๆอันนี้แกแม่นยาวว่าไม่ผิด แต่หลักการภาวนาเป็นอย่างนั้นแปลกๆเรื่องที่แม่นยำเรื่องผิดการเข้าการออกของเรา ไม่มีผิดเลยนะ เราพอฉันเสร็จแล้วเราจะไปไหนเราไปของเราเพียบเยี่ยมของไปเลย ทางโน้นบอกแล้วนะบอกเพื่อนผมแล้วไปแล้วนะวันนี้นะ เย็นหมดเลยแถวนี้เนี่ยเวลาจะเปิดออกก็บอกว่าเย็นหมดเลยแถวนี้ไปแล้วอ่ะ คนไปดูไปแล้ว ตอนพอถ้าเรากลับมามาแล้วนะวันนี้มาแล้วเตรียมหุงข้าวหม้อเลยไว้ กับกี่บาก อันนี้เป็นเครื่องหมาย ว่าเราว่ามีหม้อหุงข้าวหม้อเท่านี้ แล้วก็กี่บากมาพวกแม่ชีแม่ขาวมา พอเราไปเห็นอะไรนี้มา แล้วก็ถาม แล้วหม้อข้าวกับจีบบากจีบทุกวันไม่จีบทุกวัน แล้วทำไมจีบเพราะเฉพาะท่านมา คุณแม่บอกมาถึงแล้วว่าให้จีบบากที่มันถูกต้องเลยไม่มีผิดนะ มาถึงแล้วนะวันนี้จีบบาก แล้วหุงข้าวบ่อยอะไรไว้ประจำ เนี่ยมาถึง ก็บอกมาถึงไม่ต้องมาถามรู้แล้วทางรู้มาถึงแล้วพอออกไปแล้วก็บอกว่าไปแล้วนะวันนี้นะไปดู หมดเลยไปแล้ว อย่างนี้แม่นยำ แม่ยำว่า เกี่ยวกับเรื่องการเข้าการออกของเรา วัดเขาอยู่ทางโน้นบ้านอยู่ทางนี้วัดเราอยู่ทางโน้น เราจะไปไหนมาไหนก็ไปของเราเองแต่เขาทราบทางโน้น แล้วก็ผ่านได้เร็วได้ปี 2495ได้ จะผ่านได้ เราไปที่นั่น94 95จะก็ผ่านได้93ประจำพรรษาหนองผือ พ่อแม่ของอาจารย์บ้านมรณภาพแล้ว วัดหนองผือเป็นวัดที่มีบุญมีคุณต่อพระเดชทั้งหลายว่า เราจึงต้องย้อนกลับมาประจำพรรษาที่นั่น พอพรรษาที่93เลย ใช่ ก็94 94ก็ ไปห้วยทราย94 95 96 97ไปอยู่ห้วยทราย4 ปีก็ลงไปจันทร์ จากนั้นก็ย้อนมา สร้างวัดที่นี่ แล้วแม่ชีสมัยปัจจุบันก็มีแม่ชีแก้วเด่นมากความรู้แปลกๆต่างๆจะรู้ก็ขวางมาก ถึงขนาดพ่อแม่ครูอาจารย์บ้าน ไม่ให้ภาวนา เราไปนี่ห้ามไม่ภาวนา และท่านก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเอาต่อไปจะมีผู้มาสอนอะไร ก็พอดีระยะแกสนใจอยากภาวนามากที่สุดแต่จนกระทั่งหนีจากผัว ไปบวชนั่นแหละก็พอดีเป็นจังหวะที่เราไป แกก็ผ่านได้ในระยะนั้น เอาวันนี้มีเท่านั้นไม่มีอะไรเอาละพอ มันสายทุกวันด้วย